เอามาดูเกมกันต่อครับ
ไปกันต่อครับ
ในช่วงครึ่งเวลาหลังก็ต้องบอกว่าครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านในกระหมอนทองครับพยายามออกนำไปก่อนที่3-0ครับมาดูการประมาแค่เกมของทางด้านนะครับเตรียมอุดมศึกษา
ได้ละ ตอนนี้บอลอยู่ที่เตรียมอุดมนะครับเตรียมอุดมแล้วก็มาชิดแล้วก็แก๊สไปเองแก๊สไปเองไหม
ว่า แรกนั้นจะกลับมาได้หรือเปล่าครับกับเวลาที่เหลือและดูครับหลุดขึ้นมาตรงนี้ของทางด้านทีมงานหมอนทองยังไม่ผ่านผู้เล่นของเตรียมอุดมครับเคลียร์สกัดบอลหลุดออกข้างไปครับ
ยังไม่ได้ยังอยู่เนาะยังอยู่ ยังไม่ผ่านผู้เล่นของทางเตรียมอุดมนะครับ
เขี่ยออกไปครับของเจ้าเต้านี้ที่ใช่เป็นบอลทุ่มของหมอนทองวิทยาครับอยู่ที่บอลครับของธีรรัตน์
โอเคเป็นลูกทุ่มของทางหมอนทอง คื นมาข้างหลังนะครับ
กลับมาตั้งกันใหม่ครับที่เซนเตอร์คนสุดท้ายของทางด้านโรงเรียนหมอนทองวิทยาสุภกรเก็บบอลกลับมาใหม่ครับแม่นี่ครับ
ดิว ไปที่น้องเจ้า สีสุปกรณ์ สีเอ้าใส่ไป
โรงเรียนเตรียมอุดมภาคเหนือเนี่ยก็ทิ้งหน้าไว้คนเดียวเลยครับเพื่อจะตามประกบ
แต่ว่ายังได้อยู่นะครับ สีแก๊สนะครับน้องแก๊สเกิดมาที่น้องสีครั้งหนึ่ง
แนวรับของโรงเรียนหมอนทองมาดูบอลของสุภกรลากเลยเข้ามาตรงกลางแล้วกินแล้วลูกนี้ยัง
สีสุปกรณ์ลบหนึ่ง ลบแล้วก็ลากเลยไปแล้วก็ตรงกลางยังได้ไปเอา
โอ้โห
แม
จังหวะนี้ก็ต้องสกัดทิ้งไว้ก่อนครับเนื่องจากว่ามีผู้เล่นของนี่ครับหมอนทองนี่ครับเดินบีบเข้ามาครับ
่เกือบไปแล้ว เป็นลูกเตะมุมของทางหมอนทองวิทยานะครับสกอร์ตอนนี้ยังอยู่ที่
ผู้เล่นของเตรียมอุดมสกัดที่ครับบอลหลุดออกหลังก็เป็นบอลคอร์เนอร์คิกของนี่ครับหมอนทองวิทยาครับ
3-0 นะครับหมอนทองนำอยู่ โย
วางยาวๆมาครับของเจ้าพีทเก็บได้แล้วยกมาข้างหน้ากรอบแตะมาให้เพื่อนซุกพัก
น ยัง แล้วก็ยังไงลูกนี้มาที่สีสุปกรณ์สีสุปกรณ์ซัดไปยังติดบล็อกยังไม่เข้านะครับโอ้โหแล้วก็ซัดอีกครั้งนึงและ
ลูกนี้ แล้วมาทีละเท มาดูจะได้ขวา
เรียบร้อย ผู้ใดนั่น
โอ้โหจังหวะนี้แม่เก็บตกครับโอ้โหแถวสอง
ผู้ใดครับ ผู้ใดครับ
ยิงเข้าไปอย่างสวยงามครับทางของหมอนทองวิทยาจากเพื่อนหมายเลข
ผู้ใดยิงเขาหันนี่ 4-0ผู้ใดนั่น
จะเป็นผู้เล่นหมายเลข20ครับ
กับ ทางด้านของธีรเทพพนันชัยหรือว่าเจ้าปลาเนี่ย
ครับดูเกมกันต่อครับแม่เปิดต้นเกมมาก็ต้องบอกว่า
โอ้โหไป กันต่อนะครับ
ขยับออกนำไปหนึ่งสกอร์รวมตอนนี้ก็ 4-0
บอลอยู่ที่ซีสุปกรณ์เขินไม่ได้เจ้า หมายเลข19นะครับ
ครับแม่เปิดขยับกลับมาครับบอลตอนนี้ได้ทีมงานครับหมอนทองวิทยา
ไปกันที่เรนเดีย ผู้รักษาประตูเรนเดีย
เล่นสั้นๆกับผู้รักษาประตูครับแม่ปีเตอร์เดีย
จ่ายมาที่หมายเลข 19นะครับ
ออกมาที่เซนเตอร์แบ็กขึ้นไม่ได้ยังเซตบอลเล่นกันอยู่ครับแม่ต้องบอกว่าเซตอยู่ในแดนครับ
เดียยังบอลคืนกลับไปที่เรนเดีย
ดึงผู้เล่นของหน้าครับเตรียมอุดม
เรนเดียสาดมาที่เจ้าปีก
ขึ้นมาบุกมาบีบใน
โอ้สวยมากนะครับลูกนี้
แดนของนี่ก็หมอนทองแม่ครับแล้วมีกลับมาได้คนที่ 19 ไปแล้วจ้าสุดเส้นกลับท่าเข้ามาแล้วก็
ไปจรวดหมอนทองจรวดไป1 ไป 2 ไป 2 ไป 3 แล้วก็ลูกนี้สวยมาก แล้วก็ซัดบอลเข้าโอ้บอลตั้มเนี่ยเข้าแล้วก็
ยังไม่ได้ครับลูกที่5 ครับ
เก็บได้ครับของโรงเรียนเตรียมอุดมภาคเหนือให้มาแล้วติดสมรจับได้โรงเรียนเตรียมอุดมภาคเหนือว่ายังไงมองข้างหน้ามีคนเดียวลากเลื้อยมาแล้วโดนตัดได้อีกทีไหวเลยครับทางซ้าย
สีสุปกรณ์เกี่ยวได้ลูกนี้ไปเองไหมแต่ว่าโดนแย่งไม่ได้นะครับลูกนี้ มาไงไปเองไหมเบอร์ 17 ไปทางขวาแล้วก็โดนตัดได้อีกครั้งหนึ่งเบมบางพยอม เบ
ลูกนี้ถึงมาโรงเรียนหมอนทองวิทยาหมอนทอง
ม ยัง ไม่ได้นะครับติดไปไม่ได้แล้วก็ซัดเข้าไปลูกนี้ยังโอ้โหยังเซฟไม่ได้แล้วก็
ให้มาใกล้ ลูก
ยังไม่เข้านะครับโอ้โห
แม่ผู้รักษาประตูครึ่งเวลาหลังนี่ครับยังใช่คนเดิมหรือเปล่าเอ่ยคนเดิม
ยังเหนียวอยู่ยังอยู่ยังแล้วก็ลูกนี้โต้เร็วได้เดี๋ยวไหม
แม่คนดีคนเดิม นี่ครับเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือมาตัดกลับโต้มาตรงนี้ยังไม่ผ่านผู้เล่นของหมอนทองสกัด
สีสุปกรณ์ไล่อยู่ เตรียมอุดมยังได้อยู่นะครับเป็นลูกทุ่มของนางเตรียมอุดมภาค
ออกข้างไปครับ
ยังคงเป็นเกมของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือครับหาประตูตีไข่แตกให้ได้ผมมาครับทางของ
เหนือนะครับ สกอร์ตอนนี้หมอนทองนำ 4-0 นะครับ เขาจะตีไข่
วรพัฒน์ยงมาติยังได้อยู่ของวรพัฒน์ผู้เล่นของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือฝากเพื่อนมาแล้วเติมช่องนี้คืนกลับไปด้านในยังไม่มีใครให้มากับพิพัฒน์ฝากเพื่อนแล้ว
แตกเราไหมยังได้อยู่ยังเกี่ยวหมอนหนึ่งม้วนไปหนึ่งกลุ่มแล้วก็ไปสิ แล้วก็ไปที่เพื่อนฝั่งขวาแล้วยังจ่ายได้อยู่แล้วก็คืนมาที่เพื่อนอีกครั้งแล้วเพื่อนฝั่งซ้ายเรียก ไหม จะติดตัดไปแล้วจะเจอซ้อนลงไปแล้วโอ้ย
โอ้ นี่ก็แปลเรื่องเลยครับที่หมายเลข 17ของนี่ครับเตรียมอุดมศึกษาครับมาแล้วจังหวะนี้ก็มันทางเสาหลุดออกหลังก็บอลตั้งเล่นของหมอนทองครับ
ยังไม่เข้านะครับโอ้โห มาที่ไปกันต่อครับบอลยังอยู่ที่
โยกขยับมาดูเดินหน้ากันต่อบอลซ้ายของหมอนทองวิทยาแม่ครับครึ่งเวลาหลังก็ต้องบอกว่าออกตัวนำไปอีกหนึ่งสกอร์แม่ครับโยกมาใหม่แหวกมาสองให้ข้ามฟากมาตรงนี้แม่ครับเพื่อนยังตามมาเก็บบอลเล่นไม่ได้ครับของทางด้านทีมงานหมอนทองวิทยาครับ
ฝั่งซ้าย ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็น้ำลายกระเด็นแป๊บนึง บีมบางพยอม ให้มาที่น้องซี แต่ว่าน้องซีบอกว่ากรรมการช่วยรับหน่อยอ๋อไม่ใช่ครับกรรมการไม่รับนะครับแล้วก็พี
สุภกรให้มาที่เจ้าพีตักย้อย
กโยนไปที่เจ้าย้อยพักเอิกได้ลูกนี่แล้วว่าไงยังไง
ปั กได้แล้วขวายังไงปั๊มมาหมุนมาที่เพื่อนเห็นเพื่อนแล้วยังอยู่ครับขวาล่างมาเอกสิทธิ์ว่ายังไงม้วนกลับมาใหม่ครับไม่ยังเจาะแนวรับของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเหนือไม่ได้
ลูกนี่แล้วม้วนหนึ่งม้วนสอง แล้วก็ยังไงบีม เป็นแล้วว่ายังอยู่ยังไม่ ได้นะครับบีมเอกสิทธิ์ ยังไม่ได้นะครับคืนมาที่เจ้าซีสุปกรณ์อีกครั้งนะ
สุภ
พีกบอกว่ายิงรวดแต่ว่ายิงไม่ได้พีก
กรให้มาที่ สุทธิพงษ์เจ้าพีล็อกเข้าในล็อกเข้าไปในกรอบแล้ว
สุทธิพงศ์จะรวดมันน้องล็อกหนึ่งแล้วก็ไปไม่ได้แล้วก็ล็อกแล้ว
แล้วก็ยังอยู่
ยังไม่ได้นะครับโอ้โห
ครับยังไม่ผ่านเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายของทางด้านครับเตรียมอุดมครับมาก็ยังเดินหน้าหาประตูที่5กันต่อสับซ้ายสับขวาโยกเข้าในแหวกไปสองดึงไปสามยังไม่ผ่านตามประพัฒน์ตัดไปได้แล้วโต้มาของด้านทีมงานเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือจ่ายไม่ดีแปด
ยังติดบล็อก เตรียมอุดมยังเหนียวอยู่นะครับ ยังไม่ได้ฝั่งซ้ายบีมยกหนึ่งยกสองแต่ว่าโดนตัดบอลไปได้แล้วครับแล้วก็โต้ได้ไหมยังไม่ได้เตรียมอุดมยังได้นะครับพีกสุทธิพงศ์จะรวดบอล จะรวดเรียบร้อย พีกสุทธิพงศ์หมายเลข9
เตรียมอุดมครับตัดโต้มาจบด้วยการยิงของผู้เล่นหมายเลข 9 ครับ
โอ้ 5 ประตูต่อ 0 เข้าไปแล้วครับ
สุทธิพงศ์อิสระครับ
จรวดที่หลีมา
เจ้าพี
โอ้แม่ยิงลูกนี้ก็ต้องบอกว่าเด็ดขาดกันเลยทีเดียว
วันนี้จรวดเติมน้ำมันมาเต็มนะครับไม่มีจอดแวะเติม
ต้องบอกว่ายากต่อการปัดป้องของผู้รักษาประตูอาก็มาดูเกมกันต่อครับ
พุ่งอย่างเดียวไม่มีแวะปั๊ม
เตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือครับ
โอ้โหจังหวะนี้ผิดพลาดไม่ได้ครับโรงเรียนหมอนทอง
เติมน้ำมันมาเต็มถังนะครับไม่แวะปั๊มไหนเลยนะครับปวดเงียวกับบ่เงียว
ลงโทษทันทีเลยครับสำหรับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ
บ่แวะใส่เลยเง่าอย่างเดียว
กรรมการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับกำลังจะส่งผู้เล่น
เอ้ยมันสุดยอดจริงๆนะครับวันนี้พีคสุทธิพงศ์หมายเลข 9
หมายเลข 5หรือ8 นะ อาจจะ 5
5 8 โอเค
8
โอ้อาส่งผู้เล่นหมายเลข8ของนี่ครับทีมงานเตรียมอุดมครับเป็นด้านครับณัฐพัฒน์
ไปกันต่อ เตรียมอุดม มาคืนมาฝั่งซ้าย
ส่งต้องแข่งกับทีมครับลงไปครับแหมก็จะบอกว่าแหมขยับเปลี่ยนกันเล่นครับสัมผัสบรรยากาศเอาครับมาดูบอลตรงนี้ของทางด้าน
พีค ระวังตรงกลางตามไปที่กลางแล้วก็คืนมาที่เพื่อนไปยังไม่ได้นะครับติด ที่ผู้เล่นอยู่แต่ว่าก็แล้วก็ไปฝั่งซ้ายหมายเลข 8 8 8 โดนเกี่ยวไปได้แล้วครับว่าพีสุทธิพงศ์พีสุทธิพงศ์ไม่คืนไปที่แก
อาสามให้มาบอลซ้ายแม่กระบาดแรกมาแล้วจ้ะแล้วบอลยังผ่านเรื่องของนี่หมอนทองวิทยาจะขยับโต้มาตรงนี้ครับดูซิว่าลูกที่หกเก็บมาถึงไม่มาโยกทำไงไหลออกมาทางซ้ายแล้วดูกันตรงนี้ครับโยกแล้วขยับสับโชว์ไปหนึ่งทีบอลยังไม่ไป
หมายเลข 12 นะครับแก๊สไปที่บีมไหม แก๊สไปไหมไปที่บีม ยกหนึ่งเอายังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้โดนประกบ 2-1 นะครับ
จะตามมาเก็บบอลเล่นแรกของทีมงานหมอนทองแล้วโดนลุมสองดูจะเอาตัวรอดยังไงแก้ไขกลับมาใหม่ของหมอนทองวิทยาครับ
บีมยังไปไม่ได้เลยแล้วก็โดน 2-1 โดน 2-1แต่ว่าก็เลยต้องจ่ายไปที่แก๊สนะครับแก๊สมาที่ซี สุปกรณ์
สุกรจับบอลยาวไปแล้วโดนตัดได้โดนตัดให้มา
ยังได้อยู่ได้ไหมโอ้โหโดนตัดไปได้นะครับลูกนี้โต้เร็วหรือเปล่า
ที่เพื่อนขึ้นมาสามคนครับผู้เล่นของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือโอ้โห
ไปเร็วแล้วครับลูกนี้ไปที่ฝั่งขวา แล้วก็โดน สกัดยังได้อยู่โอ้โหหมอนทองยังเหนียวอยู่นะครับพีคสุธิพงศ์เรียบร้อยแล้วครับมาแล้วครับจรวด
ติดอยู่ครับโดนน้อยมากครับโดนตัดได้มาดูบอลของสุทธิพงศ์ตาล่ามาโย
ลุยสุธิพงศ์โอ
ก้ยาวโยกยาวๆมาได้เก็บได้
ไม่ดีดึงไหมทันไหม มาแล้วครับได้ไหมหมายเลข 20 แล้วก็ยังไม่ได้โอ้โหพีคสุธิพงศ์ยังเกี่ยวได้อยู่
แล้วทีเอาแก้เดียว ยังได้อยู่ครับของสุทธิพงศ์หมอนทองวิทยาเพื่อนชี้ไม้ชี้มืออยู่ชกออกมา
พีคจรวดมันต้องโยนไปอีกลูกนี้ ยังโอ้โหโดนชกออกมานะครับ
เอาแม่เดินหน้าต่อไปใหม่ครับแม่จังหวะสุดท้าย
ยกออกมาแล้วก็ไปต่อไปต่อไปอีก เอาไปอีกโอ้โหแล้วโอ้โหลูกนี้หลุดนะครับแล้วให้เรนเนียคว้าไว้ได้ครับผม
เอามือครับผู้ตัดสินของหมอนทองหรือว่าเจ้าเดียมาดูครับบอลของสุกร
ไปต่อ
ลากมาครับลากมาขึ้นสนามแล้วครับบอลของหมอนทองให้มาจังหวะนี้ยัง
หายใจพอท่านไปอ่ะ เอา มา
ทางด้านของเจ้าพัดคืนมาผู้ตัดประตูเล่นกันใกล้ๆครับแค่ออกมาให้ได้ครับต้องดูว่าจะแกะออกมาได้หรือไม่ได้ทางด้านของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือเพื่อหนึ่งประตูก่อนนะ
ถึงละ ซาลา มากันที่ เตรียมอุดม
เอาครับแม่หาประตูตีไข่แตกให้ได้ก่อนที่ทางทีมงานเตรียมอุดม
เกิดมาทีมผู้รักษาประตู แล้วก็ยังอยู่ที่ เตรียมอุดมภาคเหนือนะครับ
โยกขยับมาเดินหน้ากันใหม่กับบอลริมเส้นฝั่งขวา
ยังได้อยู่ยังส่งไม่ได้ติดแล้วก็คืนมาที่เพื่อนเพื่อนคืนมาให้เพื่อนเก็บได้ไหมยังเก็บได้อยู่เพื่อนเรียกแล้วเพื่อนเรียกแล้วจะส่งไหม
ขยับเข้าใน แม่ครับ 1 2 แกะแล้วโอ้โหแม่ อยากจะลุกแต่ต้องไล่ย้อนกลับมาในแดนของตัวเองคืนครับมาที่ผู้รักษาประตูครับ
มาคืนไปที่ผู้รักษาประตูนะครับ ผู้รักษาประตู
ทางด้านของหมอนทองเนี่ยพยายามบีบให้ครึ่งหลังเท่านั้นเลยครับไม่สามารถที่จะพลิกทำเกมขึ้นมาได้จังหวะนี้จะพลิก
ไปได้ปะพี กจะตัด ยัง ไปอยู่แล้วครับแล้วก็ยังได้อยู่ได้อยู่ยังได้เลยโอ้โหลูกนี้ยังลูกตัวนี้ต้องฟาวต้องตัด
แล้วโอ้โห
จังหวะนี้ต้องตัดไว้ก่อนครับเซ็นเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับแม่ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างดีเลยครับจังหวะหลุดไปมีโอกาสเสียประตูค่อนข้างจะเยอะ
ฟาวนะครับจังหวะนี้ต้องตัดฟาวไม่งั้นนะครับ ก็ขอโทษขอโพยกันนะครับ ได้ครับ เป็นลูกฟรีคิก โดนใบเหลืองไปแล้วนะครับ
หาครับดูก็บอลฟรีคิกตัวนี้ก็ได้ทีมงานเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ
น่าจะเป็นน้องแก๊สหรือเปล่าครับ เพราะว่าเป็นจังหวะตัดฟาวนะครับ
แม่ครับรอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินครับ
เป็น ต้องแลกครับ
โอ้จังหวะจะพลิกเลยครับมาต้องล้างเสื้อไว้เลยครับสำหรับทางด้านของหมอนทองวิทยา
แก๊สโดนไปหนึ่งเหลืองแล้วนะครับหมายเลข 12 เป็นลูกฟรีคิกของทาง
มาดูครับของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ
เตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือโจนไปลูกนี้
กด แล้ว
โอ้ย
ต้องถูกเช็คครับทางเดีย จังหวะนี้หลุดออกไปครับ
ออกข้างไปนะครับออกเสาสองออกหลังไปนะครับเป็นลูกตั้งเตะของทางมอนทองวิทยา
เป็นบอลตั้งเล่นครับทางของ โรงเรียนหมอนทองวิทยา
เรนเดียจ่ายไปฝั่งซ้าย
มาขึ้นมาครับมาดูครับจะได้ประตูที่โอ้โห
ซ้าย ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา
หรือไม่ได้ครับสำหรับหมอนทองวิทยาในคู่นี้การแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับเดินตามมาเกือบจะสุดท้ายเกือบจะท้ายสุดแล้วเจ้าพี
มาที่ซีสุปกรณ์ และอันนี้คือจะเปลี่ยนตัวใช่ไหม ลงไป 5คนเลย สุทธิพงศ์ พีก ไปได้ไหมพีกไปได้ไหมโดน 3-1 ไม่ไหวก็คืนมาที่หมายเลข25
สุทธิพงศ์กลับมาที่สุภกร
สีสุปกรณ์ไปไม่ได้โดน
เข้าขวา
2-1 แล้วก็โดนตัดไปได้นะครับเอาหือไปแล้ว
มาได้ มาแล้วครับบอลของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือจะได้สวนมาแล้วครับ 3-3 ให้
ดูพีกนะครับโอ้แลนเร็วเถอะปะ อัปเตอร์ ไปเอา สวยครับโดนสกัดออกข้างไปนะครับมือ
ยังติดทางด้านของเจ้า
น้องเปาสกัดออกข้างเป็นลูกทุ่มของนางเตรียมอุดมนะครับ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือครับ เปลี่ยนยกชุดครับ
เปลี่ยนยกชุดแล้วนะครับ
เปลี่ยนผู้เล่นยกชุดครับสำหรับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ นี่ครับ
ปรบมือให้น้องๆหน่อยครับทุกคน
สลับปรับเปลี่ยนกันนะ ลงไป เอาบรรยากาศสนามนะครับ
ปรบมือให้กับน้องๆนะครับ
เกมการแข่งขัน โอสาประตูนี่
สวัสด พี่น้องสวัสด
ถ้าในใบรายชื่อเขียนมาเนี่ย
เป็นลูกฟรีคิก
ครับ
ของทาง
เจ้าเมาฟอย
เมาพลอย
ครับเนี่ย
อย่างเกาะเตรียมอุดมนะเตรียมอุดมภาค
ชื่ออะไรนะ
เมาฟอย
เหนือนะครับ
เมาพลอย
ครับ
พลอยนี่ทำให้เมาได้เหรอ
ย้ายลูกย้าย
ลูกปลาเนี่ย
อ๋อ โอ้โหน่าจะเพิ่งสาง
ไปกันต่อเอาละเตรียมอุดม
ครับ
โอ้โห
ได้บอลแล้วครับลูกนี้เตรียมอุดมแล้วคืนมาที่ฝั่งซ้ายแล้วก็โยมาที่
อามาเดินเกมต่อ และขยับมาตรงนี้ยังไม่ผ่านนี่ครับปีเตอร์เดียของนี่ครับหมอนทองวิทยา
เรนเดียขวาไว้ได้นะครับ เรนเดีย ยังไม่เล่นเร็วไม่รีบนะครับไม่รีบไม่เร่งไม่เร่งไม่รีบ
ครับไม่เล็งไม่รีบตีออกมาใหม่บอลซ้ายหมอนทองเปิดในนี้ยาวๆหัวไหลตูดแล้วก็โยกกลับมาตรงนี้บอลเลย
แล้วก็ไปที่ฝั่งซ้ายแล้วก็โย มาที่ เอาอีก แล้วก็โยมาที่มีที่พงโอ้โหตอกสวยมากเลยครับลูกนี้แก๊สโยนยกไปที่แล้วก็ดึงไหมยังได้อยู่บีมแบบไม่ใช่บีมผู้ใดว่าเป่าไปที่พีสุธิพงศ์พีสุธิพงศ์
แม่มาต่อซ้อนมานี่ ดูแหวกมาตรงนี้จกแล้วแต่ออก ขยับเป็นบอลทองนี่ครับบอลของนี่ครับหมอนทองวิทยาโยกกลับมาใหม่ที่กับเป็นทีมครับ
ลูกนี้พาลากมาครับผมเจ้าพีพาลากรอบสนามเลยครับผมเจ้าพีพายออกซ้ายมาดูครับหมอนทอง
ยังได้อยู่พีสุธิพงศ์ได้อยู่ลบหนึ่งแล้วก็โดดยุงไปหนึ่งนะครับ จร
โอ้โหจังหวะที่เจ้าพีเนี่ยกระชากลากเลยครับน่าติดตามครับสำหรับเจ้าหนุ่มคนนี้ผู้เล่นหมายเลข 9มาดูบอลของหมอนทองพยายามขึ้นมาทางขวา
วดติดสปริงนะครับเมื่อกี้จรวดบีม สีไปที่ แก๊สนะครับน้องแก๊สได้อยู่แล้วก็ไปที่เป้า เป้า
แล้วจังหวะ
เป้าเป้าเรียบร้อยโก้ 6-0
โอ้โหแม่ทีละเทพ ทีละเทพธนชัย
โอ้ my god
ครับเรียกว่าเด็กชายบาส ครับซัดลูกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ ยสุดยอด
โอ้โห ครับขยับออกนำไปเป็น 6-0
ไปแล้วโอ้ ขอบคุณดอกกลาบ
ชมเกมกันต่อครับ
นะครับผม
อีกเช่นเดิมก็จะได้ครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ
พี่นิตยาขอบคุณครับ
เวลายังมีครับลูกกลมมีลมอยู่ข้างในครับเดินหน้ากันต่อหาสกอร์แรกให้ได้กลับมาสู้กันใหม่ครับพี่น้องแล้วยกมาตรงนี้ของทางด้านทีมงานหมอนทองมาอีกแล้วจ้ะพี่
แล้วก็ยังอยู่ไปลูก ไปกันต่อครับลูกไปเดินหน้าเพลงสุทธิพงศ์สายมาที่เจ้าเปาอีกครั้งหนึ่งเปาได้ไหมได้นะครับ ได้ขึ้นมาพี่นิตยาพี่นิตยาพี่นิตยาซัดเข้าไปลูกนี้นะครับโอ้เรียบร้อยโกโกโก นิตยาเตะเข้าไปก็มีโอ้ยแอดไปเรื่อยไปเปื่อยอีกแล้ว
โอ้โห อีกแล้วครับพี่น้อง
กำลัง
มาซ้ายใส่ลูกละ20 ครับ
โอ้ น้องเปานะครับ
ธีรเทพประกันชัยครับเชายบาสครับ
เอาบาส
โอ้โห
เป่าวสันบาสโมเมนเป่า
ภาพช้าในไลฟ์สดนี่โอ้โหซ้ายโค้งเข้าไปเลย
บาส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  น้องบาสน้องบาส
โอ้แกเหวี่ยงซ้ายจังหวะนี้ก็เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลย
สวยสวยไหมสวยไหม ไปครับ
ครับไปชมเกมกันต่อครับ
ไปกันต่อนะครับ 7-0 แล้วนะครับตอนนี้
ครับกับเวลาที่เหลือทางด้านทีมงานเตรียมอุดมครับ ต้องบอกว่าช็อตไปดื้อๆเลย
7-0 ต่อไปกันต่อ
ต้นเกมครึ่งเวลาแรกนี่ครับยังมองไม่ออกว่าจะออกฝั่งไหนหลังจากที่ลงมาครึ่งเวลาหลังก็ต้องบอกว่าโมเมนตัมออกไปทางฝั่งรอบ
แล้วก็ จังใด หมดยัง เอาปังไปแล้วครับ แล้วก็ยังได้อยู่เอารอบนึงแล้วก็เรียกว่าถึงไหมได้ไหมยังไม่ได้ครับแล้วก็พลิกได้อยู่พลิก
สีเขียวย้อนกลับมาก็ยังเป็นบอลของทางด้านทีมงานไม่หมอนทองปั๊มขยับโยกมาหนีมาแล้วที่กัปตันทีมอย่างทางด้านสุดที่พงครับ
เกี่ยวคืนไม่ได้แล้วก็ยกหนึ่งลงสองหนีได้หนีออก จรวด
ไปเจ้าพีดูครับโอ้โหเอาซะโรงเรียนเตรียมอุดมภาคเหนือเนี่ยโอ้โหท้อเลยครับ
โจไปที่ฝั่งซ้าย
พาล่างมาทางซ้ายครับมาดูบอลของทางด้าน
แบบนึงเด้อ ขอภาคแบบหายใจกันไปมั้ง
สุภกรม้วนมาสุภกรม้วนโอ้โหดีครับ
ทางซ้าย สุปกรณ์คืนมาที่พีคสุดพงษ์
เผาเวลาแล้วครับสำหรับโรงเรียนหมอนทองวิทยาเจ้าเรียนบอกขึ้นไปสุภกรบอกได้เดี๋ยวจัดให้ขึ้นมาครับมาดูบอลของทางด้านธีรพัฒน์กลับมาตั้งกันใหม่ครับที่เจ้า
เรียนเดีย เรียนไปที่ ซีสุปกรณ์ ซีสุปกรณ์คืนมาที่แก๊ส แก๊สไปที่พี ค
พีทวางยาวๆวางย้อนๆแล้วมงได้จังหวะแล้ว
โยวาไปที่ ไม่ถึงบาสนะครับ แล้วก็ซัดลงเลยโอ้โห
อยู่
ยังได้อยู
ยังไม่ได้ครับโยกมาใหม่กับบอลจังหวะนี้ทางด้านทีมงานเตรียมอุดมแก้ไขมาแล้วจังหวะสุดท้ายครับมาไปโดนผู้เล่นของหม่อนทองหลุดออกข้าง
่ ยังได้อยู ยัง
ก็ยังเป็นบอลทุ่มของนี่ครับเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ
เป็นเตรียมอุดมได้ทุ่มนะครับ
ก็ต้องบอกว่าหาสกอร์แรกก่อนให้ได้หนึ่งตุ่มหาตรงนี้ก็ทุ่มมาไม่ดีอยู่ที่เซนเตอร์แบ็กของทางด้านทีมงานหมอนทองตีขยับย้อนกลับมาใหม่ที่สุทธิพงศ์ครับ
สกอร์ ต้องบอกว่า ไปที่พีกน้องพีกไป ที่เจ้า
ดูการเอาตัวรอดของโรงเรียนหมอนทองวิทยาลูกนี้ตัดได้เบิ้ลขึ้นมาด้านบนก็ยังเข้าทาง
สีสุปกรณ์ตามไปที่ เอา แล้วก็ พลาดไปไหม แล้วก็เกิดไปที่เจ้า
ทางด้านของหมอนทองวิทยาครับขึ้นมาทางซ้าย
หมอนทองวิทยาอีกครั้งหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายบีม
กลับซ้ายเจ้าไก่ใหญ่บังไว้อยู่ครับยังได้อยู่ด้านของสุภกร
เจ้าบีมจ่ายขึ้นมาที่ซีสุปกรณ์ ซี
กลับไปตั้งกันใหม่ครับหาประตูที่8ครับของโรงเรียนหมอนทอง
กลับไปที่ฝั่งขวา แล้วก็คืนกลับไปที่ซีอีกครั้งหนึ่ง
วิทยา
เอาครับแม่ดูครับยกมาตรงนี้ก็หลุดไว้ได้แล้วฝากมาไหลมากันต่อที่เซนเตอร์แบ็กครับธีรพัฒน์ฝ่ายออกขวาไปที่ทางด้านนี้ครับสุทธิพงศ์อาโยกขยับสุทธิพงศ์
ซีโยนไปที่แก๊สนะครับแต่ว่า มันหลุยไปนิดนึงแก๊สยังตัดคืนได้อยู่ แก๊สก็ไปที่พีคครับ ไปแล้วครับจรวดไปหรือเปล่าลูกนี่ จรวดซัดลบหนึ่งยกหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยโอ้ จรวดมันแรง
8 ประตูต่อ 0ครับจากลูกชายหมายเลข 9ครับสุทธิพงศ์
วันนี้จรวดแรง โอ้โห 8 ประตูต่อ 0
อิสระครับ
หรือว่าเจ้า
จรวดเติมมาเต็มถังนะครับ
โอ้มาคุณใบเฟิร์นเขาบอกว่าพีคที่แปลว่าจรวดหมอนทองครับโอ้โห
ไม่จอด บนเงาบขี่บนเงาครับ พุ่งอย่างเดียวเพราะว่า น้ำมันเต็มถัง
ก็ต้องบอกว่าเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับหมอนทอง
จรวดไม่แวะปั๊มนะครับ
พยายามนำไปอีกหนึ่งครั้งก็8 ประตูต่อ 0ครับ
ท่านผอ.
8-0 แล้วครับ
รับชมลูกศิษย์อยู่แล้วโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ
เอาละครับไปกันต่อ
ถึงครั้งนี้จะเป็นหมอนทองแล้วนะหมอบอกเดี๋ยว
ยังอยู่ เอาคืนไปที่ผู้รักษาประตู
เดี๋ยว
จะไม่จ่ายโดนแย่งเลยโดนแย่งเนี่ยอัลละอัลละอัลละยังไง
โอ้โหก็ต้องบอกว่านะ
ยังอยู่ ยังได้อยู่มาตามไปฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายแกยัง
ครับต้องบอกว่าต้านทานไม่ไหวจริงๆแม่ครับครึ่งเวลาแรกเสียเร็วไปหน่อยต้นเกมครึ่งเวลาหลังก็ดันเสียอีกแล้วอีกทางนี้แล้วก็มาดูครับตัดกลับมาตรงนี้ที่9 มา
พีกสิริพงศ์พีกสิริพงศ์เกี่ยวได้ด้วย และยังได้อยู่ อันลบหนึ่งหมายเลขสองพีกแย่งไม่ได้แล้วก็ไปที่แก๊สอีกครั้งหนึ่งแก๊สไปเองหรือเปล่าแก๊สไปฝั่งซ้ายทางซ้ายหมายเลข19ซัดก็โอ้
ครับ โอ้
ได้นกพิราบมาหนึ่งตัว
หมอนทอง เอาครับ
นะครับ
หมอนทองถอดผู้เล่นหมายเลขอะไรเอ่ยน่าจะเป็น 12 หรือเปล่า
นกพิราบบินอยู่ดีๆโดนสอยไปอีกแล้วนะครับ
ครับ
แต่ก็ถอดธีรพัฒน์เนี่ยออกครับเราส่งผู้เล่นหมายเลข24ลงไป
เราอยากกินผัดนก
ราชันครับราชันมณีวันชิ
ไปจะต่อที่
โอ้โหไปได้แล้วเอาราชันลูกนี้โอ้
เอาแย่งได้แล้วลูกนี้แก้ตัวได้ไหมแล้วก็
ยเจอแย่แล้วจังหวะสุดท้าย
สัมผัสวันแรกเกือบจะได้
และผู้
ไปแล้วกันทางด้านนี้ครับเตรียมอุดมมีขยับเปลี่ยนตัวผู้เล่นใครบ้างใครบ้างขโมยขโมย
ยังเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวอีกสอง
เปลี่ยนสองคนครับที่นำเข้าไปเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าตาม ครับกับทางด้านของเจ้ากายวิษณุรัตน์ ชุดแรกลงไปแล้ว ออกมาพักนะครับ
นี่ครับ
นี่ก็ลงกลับไปใหม่หนึ่งครั้งในช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาหลังครับ
ได้เป็นประสบการณ์นะครับ
ครับ
จะหมดเวลาแล้วนะครับท้ายเกมแล้ว
ครับมาดูกันต่อครับบอลทองนี่ก็บอลทองยกมาไม่ดี
โอ้โห ลูกนี้ไปแล้วครับจะจอแตกแต่ใครแตกนะบอ
ตโต้ หรือเปล่าของนี่ก็เตรียมอุดมแม่ไปเจอเหลี่ยมบอลตรงนี้ก็เอาไว้อยู่ก็ตัดมาตรงนี้ก็ของหมอนทองซ้าย
ไปเขือไปที่ซีสำคัญแล้วก็ซ้าย
โยกเข้าใน
ซ้ายโยกซ้ายซ้าย
ไหลกลับมาที่เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับ
โยกซ้าย โยกซ้าย
จังหวะเก็บบอลของเรียนหมอนทองวิทยาจากฉะเชิงเทรา
โยกขวา โยกซ้าย โย โยโยน
วางยาวๆขึ้นมาส่งได้จังหวะสุดท้ายยังเป็นของหมอนทอง
ยังไง ยัง โยซ้าย ยังอยู่ซ้ายแล้วก็ไปเองหรือไม่
อยู่ที่ชินจังให้มาใกล้ๆฝากกันใกล้ๆสุภกร
จินจังมาที่บีม บีม ไปที่ อย่างใกล้ๆจุกกะซี
สุภกรคืนมาฝั่งซ้ายแล้วเอกสิทธิ์ว่ายังไงเอกสิทธิ์
ไปที่ชินจัง ชินจัง ชินจัง ชินจังลบเนี่ยชินจังซัดเข้าไปลูกนี้ เอาไม่ใช่ชินจังนะครับบีม
ซีอิ๊วไหลแล้ว
9-0
มา
โอ้โห
9-0ซ้ายก็จะพูดใครยิงกันตั้งนาน
เป็นผู้เล่นหมายเลข20ครับ ทางด้านของธีรเทพธนันชัย
เดอะบาร์เดอะบาร์
90
ซ้ายก็ได้ขวาก็ดี
บางหัน 92อันนี้ 90
ครับ
ตอนนี้กดไปแล้วครับ 9-0 ครับ
90 นะครับเมื่อวาน พีคน่าจะ3หรือเปล่า
นี่ถือว่าสกอร์เนี่ยเทียบเท่ากับ
ผมถ้าจำไม่ผิด ไปหมายเลข 14 เคยมาที่หลังลูกลาเอา
ทีมที่เจอกับ ทางด้านของ บางกุยอง
อันอาจจะโดนสกัดออกมานะครับ
โอ้ แต่ชุดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า
บอลยังอยู่ที่เอาฟาว
ยังไม่เสียประตู
ครับ
มาเดินหน้ากันต่อครับบอลทองนี่ครับเตรียมอุดมพยายามเยอะไปย่อไปท้อแท้โยกมาต่อทางขวามีไปครับ
เดินก็ต่อ เตรียมมาดม แล้วก็พีคยังได้เอาแต่ว่า โอ้ยตอนนั้นได้แล้วก็ซัดลงดิเข้าไหม
เอง ออก
ล้ำไว้
โอ้โห
เข้าไหม
มายิงจังหวะนี้กำหนดกองแม่แล้วคุณตัดสินให้เป็นทัดบอลเนี่ย
ไม่เข้านะครับ โดนสกัด เป็นพัดบอลนะครับเป็นลูกเตะมุม
ดูบอลคอนเนอร์คิกของนี่ครับเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือใครจะแตกหรือูไม่แตกมาดูครับคอนเนอร์คิกจังหวะนี้ครับผู้เล่นหมายเลขที่6 ได้เปิดเข้ามาพร้อมแล้วเล่นได้เลยเปิ
ของทาง สุดสมพ มาครับเขาจะกินเปิดมาที่เรนเดียร์ขวา
ดครับ
ชก
ชกออกไปนะครับ
ชกออกมาได้ครับผู้รักษาประตูได้ครับนันทวัฒน์ครับ
เรนเดียร์ชกออกต้องบอกว่าวันนี้เรนเดียร์รักษาไข่ยังไม่แตกเลยนะครับ
ลูกนี้เป็นบอลของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือครับยังได้ทุกอย่างต่อเนื่องครับจากจังหวัดสกาตาลูกนี้ทุ่มมาเก็บได้แล้วตอกส้นให้เพื่อนตอกส้นมาติดแล้วครับบังไว้บังกินตัวไว้ครับนั่นของสุกรคืนเปิดหลังยาวเอามาที่เจ้าพี
รักษาไข่ไว้ได้นะครับตอนนี้สกอร์อยู่นำอยู่ 9-0 นะครับ ไข่เรนเดียร์ยังไม่แตกนะครับ ไปกันที่ใช่หรอ หมอนทองวิทยาสีสุปกรณ์เขินไปที่หมาพีกสุธิพงษ์เรียกบอลแล้วครับ ได้ไหม
ปล่อยบอลตกก่อนปล่อยบอลตกครับเอาพักไปแล้ว
พีก แล้วก็เอาโหยไปแล้วแต่
เอาละครับติดเพื่อนกันยากช่วงนี้พอ
แต่
พับแล้วก็
ยัง
พับยังไม่ได้แล้วก็เคลียร์
โอ้ย
ออกข้างไปครับ
ยังคงเป็นบอลของหมอนทองวิทยานะครับที่จะได้ทุกอย่างต่อเนื่อง
โอ้ยว่า 15 คนขี่จรวดแหม เอาไม่เป็นไรนะครับ
อยู่ที่ชินจังทุ่มมาให้เจ้าพีเจ้าพีมองด้านในตกมาลูกนี้
เดี๋ยวเย็นจังพีกสุธิพงษ์ เอา แล้วก็ชินจังชินจังชินจังเอายิง
ติดขาเพื่อนชินจังซ้าย
โอ้โหแม่ยิงซ้ายตรงนี้มากดไปหน่อยก็หลุดออกหลังไปครับแม่และข้อมูลจากทางไลฟ์สดเนี่ยเขาบอกว่าธีรเทพธนันชัยเนี่ยว่าเด็กชายบาสเนี่ย
ไปแล้ว เหลี่ยมมันไม่ได้นะครับ ออกหลังไปนะครับแล้วก็เล่นเร็วแบบนี้
ครับ
เขาบอกว่าเป็นเด็กใหม่ของหมอนทอง
ไปฝั่งขวา ขวาไปที่ซ้าย
อ๋
แม่
กลับ
อ
ไม่แน่ใจว่าข้อมูลเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
มาที่ฝั่งซ้ายไอ้ยกซ้ายท่านบอบักลาท่านบอท่านบอ
ครับ
ครับแม่เดี๋ยวดูเกมกันต่อแม่บอลตรงนี้ก็จับไม่ดีหลุดออกข้างไปครับ
ท่านครับท่าน ออกครับเป็นลูกทุ่มของทางหมอนทองวิทยา สีสุปกรณ์ทุ่มเร็วไปที่เจ้า
มาเด็กใหม่ครับน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ครับมามี
อ่าฮะ
มา
ประตูแล้ว
จำชื่อไม่ได้ครับ
นี่ก็เดี๋ยวต้องถามพ่อป๊อกถามพ่อป๊อกก่อนพ่อป๊อกพ่อป๊อกเด็กใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ไปที่จินจัง จินจัง จินจังไปที่เจ้าบาสบาสไปเลข
โอเค
20บาสไปใช้
แมตช์แรกเลยใช่ไหม
ยังเอาโดนตัดบอลได้นะครับ
ผมอยู่ทางนี้ครับพ่อครับพ่อครับหันหน้าขึ้นมาตะบนนี่ครับ
บาสแล้วก็ยังได้ไหม คืนตัดคืนเหมือนกันตัดได้ตัดคืน
ฮะ ผมอยู่นี่โอเควันแรกรายการแรก
ตัดได้ตัดคืนแล้วก็ตัดไปที่พีกสุธิพงศ์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหสุดยอดมากอาครับเด็กชายนายบาสกลับมาดูกันต่อเอาไหลมาตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านเจ้าทามรพัฒน์ให้กลับมาตรงนี้บอลเลนเส้นฝั่งขวาของทีมงานนี่ครับเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือครับ
ไปที่พีกสุธิพงศ์จรวดหมอนทองไปที่น้องบาสบาส บาสเกินเอา นะครับโดน ตัดบอลไม่ได้นะครับแล้วก็ฝั่งขวาไปอยู่ขวา ยังอยู่ขวาแล้วก็วางขวาแล้วก็อยู่สัดไปอีกไหมลมหนึ่งลองหนึ่งยังไปไม่ได้แล้วครับแล้วโดนแย่งไม่ได้ลูกนี้โดนสกัดออกข้างไป
ไปแล้วครับ เจ้าพัดกับตันทีมกัปตันทีมมาทางแล้วติดลูกเคลียร์ และผู้ตัดสินให้สัญญาณเป็นบอลของหมอนทองวิทยาครับ
เป็นลูก ทุ่มของทางหมอนทองวิทยา
โอ้โห ข้อมูลจากนี่กันน้ำปองเนี่ยคุณพ่อของเนตแตง
ครับ
แม่บอกว่านี่ครับทางด้านนี่ครับธีรเทพธนันชัยหรือว่าเด็กชายบาสเนี่ยรายการนี้เนี่ยเป็นรายการแรกกับการลงแข่งขันครั้งแรกกับทีมในนามหมอนทองครับ
ไปกันต่อ โอ้โห ใส่ละ โยนมาที่จรวดหมอนทองครับ ดูที่จรวดจะพาไปเองหรือเปล่า จรวดยังไม่ไปนะครับ จรวดไปที่เจ้าบาส
มาแบบแรก
เอานะ
เรีย บาสบาส
มาดูบอล
แล้ว
บาสเรียบร้อย10 ประตูต่อ 0
สุดเจน แมตช์แรก โอ้โหซัดไปกี่ประตูแล้วเนี่ย ธีรเทพธนันชัยครับ โอ้โหเด็กหนุ่มจากเมืองแพร่
โอ้โห
ครับ
ไอ้หนุ่มเมืองแพร
โชว์ฝีเท้ารายการแรก
่
ในนามของนี่ครับหมอนทองวิทยาสนามแรกที่นี่รายการนี้จังหวัดพิษณุโลก
รักเธอแนบใจ ใช่เหรอ
โอ้โหกดไปแล้วนี่ครับน่าจะสี่แล้วผู้ตัดสินไม่รอช้า
ใช่เพลงนี้ปะ ผู้ตัดสิน
ส่งสัญญาณนกหวีดหมดเวลาทำการแข่งขัน
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
ครับ เชียร์ขอเสียงปรบมือ
หมอนทองวิทยา
สองทีมครับ
เอาชนะไปได้10-0นะครับ
เข้าสู่ช่วง
โอ้ปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
การกุศล
เรนเดียร์รักษาไข่ไว้ได้นะครับ
ครับแล้วครับสำหรับวันนี้
หมอนทองวิทยาแข่งกับเตรียมอุดมภาคเหนือนะคะ หมอนทองชนะไป